ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่กลางเขา ล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวขจี และสายหมอกจางๆที่ลอยอ้อยอิง เหนือยอดไม้ตลอดทั้งวัน อากาศที่นี่หนาวเย็นตลอดปี แม้ในฤดูร้อนก็ยังต้องคลุมไหล่ด้วยผ้าห่มหนาๆ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย สืบทอดประเพณีดั้งเดิมมาหลายชั่วอายุคน ใจกลางหมู่บ้าน มีวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมานานนับร้อยปี ศาลาวัดหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ติดกับต้นโพใหญ่ ใต้ชายคาไม้ที่กร่อนผุและเสาลำไผ่ที่ขึ้นราอยู่บ้าง มีเสาไม้ต้นหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเด่นเป็นไม้เนื้อแข็งเก่าแก่ ขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะยก หรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ สีของเสานั้นเข้มคล้ำไปด้วยกาลเวลา แต่ที่แปลกประหลาดคือ เสาต้นนี้ตกน้ำมัน น้ำมันเหนียวสีดำอมแดงค่อยๆ ไหลออกจากเสาเป็นทาง แม้ช่างไม้จะมาตรวจสอบหลายครั้ง ก็ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า ของเหลวนั้นมาจากไหน มันไม่มีกลิ่นเหมือนน้ำมันไม้ทั่วไป และยิ่งเช็ดเท่าไหร่ไม่นานก็จะไหลออกมาใหม่ ตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า เสาต้นนี้เคยเป็นเสาหลักของบ้านหลังหนึ่ง ที่เคยตั้งอยู่บนพื้นที่วัดในปัจจุบัน เจ้าของบ้านในอดีตเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉม ชื่อว่าแม่บัวผันนางเป็นหญิงไม้ที่อยู่คนเดียว ผู้คนเล่ากันว่านางมีพลังพิเศษ สามารถติดต่อกับวิญญาณได้และมักจะช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยหรือมีเคราะห์กรรม แต่วันหนึ่งแม่บัวผันหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพไม่มีร่องรอยใดๆนอกจากรอยเท้าที่หายเข้าไปในป่าทึบหลังบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน บ้านของนางก็ถูกไฟไหม้จนเหลือแต่ซากและไม้บางส่วนจากบ้านนั้นถูกนำมาใช้สร้างศาลาวัดรวมถึงเสาต้นนี้ หลังจากที่เสาตกน้ำมันเริ่มปรากฏอาการ ชาวบ้านเริ่มพบกับเหตุการณ์ประหลาดประหลาด ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆกลางดึก บางครั้งมีเงาคล้ายผู้หญิงผมยาวเดินผ่านศาลาโดยไม่มีเสียงฝีเท้า หรือแม้แต่เสียงกระซิบที่ลอยมากับลมเย็นเยือก พระในวัดและผู้รู้ต่างเชื่อว่า วิญญาณของแม่บัวผันยังคงสิงสถิตอยู่ในเสาต้นนี้ รอคอยบางสิ่ง หรืออาจยังมีเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีใครกล้าแตะต้องเสาไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายหรือทุบทำลาย แม้ศาลาจะทรุดโทรมลงทุกปีแต่เสาต้นนี้กลับไม่ผุพัง ไม่ถูกปลวกแทะกัดแม้แต่น้อยและ น้ำมันก็ยังคงไหลไม่หยุด บางคืนมันไหลแรงราวกับมีใครสะอื้นร้องอยู่ข้างใน คืนใดที่พระจันทร์เต็มดวง มักจะมีเสียงแปลกประหลาดดังมาจากเสา บ้างว่าได้ยินเสียงครวญครางเบาๆ คล้ายหญิงสาวกำลังเศร้าโศก บ้างก็เป็นเสียงกระซิบที่ฟังไม่ชัดเจน แต่แฝงด้วยความเศร้าและความเครียดแค้น พระลูกวัดรูปหนึ่งเคยเผลอเข้าไปใกล้เสาในยามวิกาลและเล่าว่าได้กลิ่นเหม็นสาบของศพเน่าโชยออกมาจากเสา ทั้งที่ภายนอกดูสะอาดเรียบร้อยดี เคยมีพระหนุ่มจากต่างถิ่น ผู้ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับพยายามใช้ผ้าขาวเช็ดน้ำมันจากเสาอย่างล้อเล่น วันรุ่งขึ้นพบว่าเขาเป็นไข้หนักเหงื่อไหลไม่หยุด ฝันร้ายทุกคืนฝันว่าอยู่ในป่าเปลี่ยวกับหญิงสาวในชุดขาวที่ร้องไห้แล้วจ้องเขาเขม็งบอกเพียงว่าเจ้ารู้แล้วอย่าพูดอย่าบอกใคร และเมื่อไข้ลดลง เขาก็ลาสิกขาทันทีไม่กล่าวอันใดอีกเลย คนในหมู่บ้านเองก็เล่าไม่เหมือนกันนัก บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวเดินวนรอบเสาในคืนฝนตก บ้างว่าเคยเห็นคราบน้ำมันไหลเป็นตัวอักษรโบราณ แต่พอจะบันทึกหรือลากออกมากลับหายวับไปเฉยๆราวกับไม่เคยเกิดขึ้น ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนกล่าวด้วยเสียงเบาว่า แม่บัวผันอาจไม่ใช่แค่หญิงสาวธรรมดา บางตำนานว่ากันว่านางเป็นหมอผีเก่า ผู้มีพลังควบคุมวิญญาณ หากใครไปลบหลู่นางจะตามไปถึงในฝันแล้วทำให้ผู้นั้นคลุ้มคลั่งเสียสติ หรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งซึ่งเมา แล้วเข้าไปปีนเสาเพื่ออวดเพื่อน เพียงข้ามคืนเขาหายไปจากหมู่บ้านไม่มีใครพบเจออีกเลย มีเพียงรอยเท้าเปลือยเปล่าที่ทิ้งไว้ตรงพื้นหน้าศาลา แล้วหายไปกลางทาง ผู้ใหญ่แสวงเป็นผู้นำหมู่บ้านบ้านห้วยเย็นมานานกว่า สามสิบ ปี ชายชราในวัยใกล้เจ็ดสิบแต่ยังแข็งแรงหลังตรงดวงตาแน่นิ่งมองลึกเหมือนคนที่เคยผ่านโลกมามาก และยังพูดด้วยน้ำเสียงเรียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยอำนาจเขาเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านเพราะเป็นคนมีเหตุผลสุขุม และไม่ด่วนตัดสินสิ่งใดจากอารมณ์ แม้จะเติบโตในสังคมชนบทที่รายล้อมไปด้วยความเชื่อและไสยศาสตร์ ผู้ใหญ่แสวงกลับไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องผีง่าย ฮ่าฮ่า เขาเป็นคนหัวแข็งและถือคติว่า ทุกอย่างต้องมีเหตุผล แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่เคยลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะตลอดชีวิตของเขา เคยพบเจอเรื่องแปลกประหลาดมากพอที่จะรู้ว่า บางอย่างไม่อาจอธิบายได้ด้วยตาเปล่า ก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแสวง แกเคยเป็นช่างไม้ฝีมือดีของหมู่บ้าน เขาคือคนที่ลงมือสร้างศาลาวัดหลังปัจจุบันเมื่อเกือบสี่สิบปีก่อน ช่วงเวลานั้นหลังคาเดิมของวัดพังลงมาเพราะพายุใหญ่ชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซม และยกไม้เก่าที่พอใช้ได้กลับมาประกอบใหม่ ส่วนไม้บางส่วนก็ถูกนำมาจากบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านของแม่บัวผันที่ไฟไม่เหลือแต่ซาก เขาเป็นคนเลือกเสาไม้ต้นนั้นมาปักกลางศาลา ด้วยเหตุผลว่าแข็งแรงดีใช้ได้อีกนาน และไม่รู้ในขณะนั้นว่าไม้ต้นนั้น เป็นสิ่งที่จะกลายเป็นต้นตอของเรื่องราวลี้ลับที่ยังไม่จบสิ้นจนถึงวันนี้ หลังศาลาสร้างเสร็จได้ไม่นาน ผู้ใหญ่แสวงสังเกตเห็นคราบน้ำมันเริ่มไหลจากเสาต้นนั้นทีละน้อย เขาคิดว่าเป็นเรซินธรรมชาติจากไม้ แต่เมื่อพยายามขูดและเช็ด มันกลับไหลซ้ำรอยเดิมอย่างไม่มีวันหมด ในคืนที่เขามานั่งตรวจงานเงียบ ฮ่าฮ่า เพียงลำพังกลางศาลา เขาเคยได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินรอบเสา แม้ไม่มีใครอยู่และเสียงกระซิบจากความมืดที่ทำให้เขาขนลุกจนแทบลุกหนี แต่นั่นคือเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้เขาจะพยายามวางท่าดูเด็ดขาด และเตือนลูกบ้านไม่ให้ยุ่งกับเสา แต่ลึกลงไปในใจ ผู้ใหญ่แสวงมีความรู้สึกผิดบางอย่างที่ฝังแน่นมาเกือบทั้งชีวิต เขาคือคนเดียวที่รู้แน่ชัดว่าเสานั้นมาจากไหน และมีบางสิ่งที่เขาปกปิด ไว้ตั้งแต่วันที่สร้างศาลา บางสิ่งที่เขาคิดว่าจะไม่กลับมาอีก แต่เมื่อเขาเริ่มฝันถึงผู้หญิงในชุดขาวที่มองมาด้วยสายตาเศร้าเจือโกรธ เมื่อคราบน้ำมันเริ่มเป็นรูปรอยมือเหมือนมีใครทุบเสาจากข้างใน และเสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นถี่ๆในยามค่ำคืน ผู้ใหญ่แสวงก็เริ่มรู้ว่า ความเงียบที่เขาเก็บไว้มาหลายสิบปี อาจถึงเวลาที่ต้องถูกเปิดเผย สายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านหน้าต่างไม้ของศาลาวัด ที่ทรุดโทรม แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องวูบไหวบนพื้นไม้เก่า ส่องเงาของเสาต้นใหญ่ ที่อยู่กลางศาลาทอดยาวเหมือนเงาคนกำลังยืนมอง ผู้ใหญ่แสวงนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าตะเกียง มือเหี่ยวย่นประสานกันแน่น สายตาจ้องมองเสาต้นนั้นด้วยแววที่ทั้งสับสน และกังวล ข้างกายมีชายหนุ่มวัยกลางคนชื่อจ่าอูดลูกหลานชาวบ้าน ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองหลังลาออกจากราชการ และกำลังสนใจเรื่องลี้ลับ ในหมู่บ้านอย่างจริงจัง เสียงจ่าอูดเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบ จ่าอูดผู้ใหญ่ครับ ผมขอถามตรงๆเลยนะ เสาต้นนี้ มันมีอะไรครับ ผู้ใหญ่แสวงถอนหายใจเฮือกใหญ่ เงียบไปครู่ ก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่ว แต่มั่นคง ผู้ใหญ่แสวง มันเป็นเรื่องที่ข้าไม่คิดจะเล่าให้ใครฟังอีก แต่มาถึงวันนี้มันอาจถึงเวลาแล้ว ชายชราลุกขึ้นชา ฮ่าฮ่า เดินไปลูบเสาไม้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย รอยน้ำมันยังคงไหลเป็นทาง คล้ายเลือดที่ไม่ยอมแข็งตัว ผู้ใหญ่แสวง วันนั้นเกือบสี่สิบปีก่อน หลังไฟไหม้บ้านแม่บัวผัน ข้าเป็นช่างไม้ที่อาสาหรือซากบ้าน เพื่อหาของที่ยังใช้ได้ ตอนนั้นก็แปลกใจอยู่หรอก ไฟไหม้ทั้งหลังแต่เสาไม้ต้นนี้แทบไม่เป็นอะไรเลยไม่ไม่ไม่ดำ มีแค่รอยไม่ตรงโคนเล็กน้อยเท่านั้น เขาหันกลับมามองจากอูสายตาหนักแน่นขึ้น ผู้ใหญ่แสวง ข้ารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็เอามาอยู่ดี เสาไม้นี่แข็งมาก หนักอย่างกับมีคนเกาะอยู่ด้านใน ตอนยกขึ้นรถขนไม้ คนช่วยหกล้มไปสองราย เหมือนมีแรงบางอย่างไม่อยากให้ย้ายมัน จากอูดกลืนน้ำลายรู้สึกขนลุกกับทุกคำพูด จากอูด แล้วตอนสร้างศาลา เกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าครับ ผู้ใหญ่แสวง เกิดสิคืนที่เราปักเสาต้นนี้เสร็จ ข้าอยู่เวรเฝ้าศาลากับลูกน้องอีกคนชื่อไอ้หมี ตอนดึกๆ ได้ยินเสียงเคาะจากเสาเบาๆ ตอนแรกนึกว่าไม้ยุบตัว แต่เสียงมันมีจังหวะเหมือนคนเคาะตึกตึกตึกแล้วก็เงียบไป ข้ากับไอ้หมีมองหน้ากันไม่พูดอะไร แต่คืนนั้นมันไม่ยอมนอนในศาลามันขอกลับบ้าน เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้า ฮะฮะ ผู้ใหญ่แสวง วันรุ่งขึ้นไอ้หมีหายตัวไป ทิ้งแต่เสื้อเปียกเหงื่อที่แขวนไว้ตรงประตูวัด ไม่มีใครเจอมันอีกเลย แสงตะเกียงสั่นไหวจากลมวูบหนึ่ง เหมือนมีใครเดินผ่านทั้งสองคนหันมองพร้อมกัน แต่ไม่เห็นสิ่งใด ผู้ใหญ่แสวงหันไปที่เสา เอื้อมมือลูบรอยน้ำมันอย่างอ่อนโยนเหมือนสัมผัสคนที่เคยรัก ผู้ใหญ่แสวง ข้ารู้ดี เสานี่ไม่ใช่แค่ไม้ มันเก็บอะไรบางอย่างไว้วิญญาณแม่บัวผัน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันยังอยู่ มันยังรออะไรบางอย่าง รอคำขอโทษ หรือรอความจริง เขาหันกลับมาดวงตาเปียกชื้น ผู้ใหญ่แสวง ตอนนั้นข้าควรฝังมัน ไม่ใช่เอามาสร้างศาลา แต่ข้ากลัวคนจะหาว่าข้าหัวอ่อน ข้าเลยเลือกแบบที่เป็นเหตุเป็นผล แต่ใจข้าไม่เคยสบายเลยสักวัน เสียงไม้ลั่นเอ็ดเบา ฮ่าฮ่า ดังจากเสา ราวกับกำลังตอบสนองต่อคำพูดนั้น ผู้ใหญ่แสวงเสียงเบา แม่บัวผันถ้าเองยังอยู่ฟังข้าด้วยข้าขอโทษ ทันใดนั้นตะเกียงก็ดับวูบลง ทั้งศาลาตกอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคน และเสียงน้ำมันที่หยดลงพื้นมา มา มา ทันทีที่ผู้ใหญ่แสวงเอ่ยคำว่าข้าขอโทษ เสียงลมหอนก็แว่วขึ้นทันใด คล้ายมีบางสิ่งเคลื่อนไหวรอบศาลา ทั้งที่ไม่มีลมไม่มีฝนและไม่มีใครนอกจากเขากับจ่าอูดตะเกียงเจ้าพายุที่ดับลงไป กลับจุดขึ้นมาเองโดยไร้ประกายไฟ ชายหนุ่มทั้งสองมองหน้ากันสีหน้าซีดเผือดเผือดจากนั้นเสียง คอ ก็กลับมาตึก ตึก ตึก คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเบาๆ แต่เป็นจังหวะชัดเจนหนักแน่น ราวกับมีคนอยู่ในเสา เคาะจากข้างในอย่างรีบเร่ง จากพูดเสียงสั่น ผู้ใหญ่มัน มันตอบกลับมา เสียงนั้นไม่หยุด แต่กลับเร็วขึ้นตึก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  จนไม้ทั้งต้นสั่นสะเทือน คล้ายจะหลุดจากฐานศาลา พื้นไม้เริ่มเย็นเฉียบ เย็นจนลมหายใจของทั้งสองกลายเป็นไอขาวในยามค่ำเสียงฝีเท้าเปล่าเปลือยเดินวนรอบศาลาดังแผ่วเบา แต่ชัดเจนในความเงียบ จากมุมมืดหลังเสา ปรากฏเงาของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวเปื้อนเขม่าร่างนั้นยืนนิ่ง ผมยาวสยายปิดหน้า มือห้อยแนบลำตัวน้ำมันสีดำคลับไหลอาบแขนและปลายนิ้วของเธอหยดลงพื้นเป็นทาง เสียงครางแผ่วเบาแว่วๆมา เป็นเสียงของหญิงสาวสะอื้นปนเสียงกระซิบ เขาไม่เชื่อฉันเขาเผาฉันทั้งเป็น ผู้ใหญ่แสวงนิ่งงัน สีหน้าเหมือนถูกบางอย่างกระแทกเข้าไปในความทรงจำ ผู้ใหญ่แสวงพึมพึมพำพำ ไม่จริงข้าไม่รู้ ข้าคิดว่าเองตายเพราะไฟ เงานั้นเงยหน้าขึ้นอย่างเชื่องช้า ดวงตาที่เคยเป็นสีขาวขุ่นเริ่มเรืองแสงสีเหลืองอ่อน น้ำตามีเลือดไหลปน เสียงของเธอดังขึ้นชัดเจน เยือกเย็น เจ้ารู้ แต่เจ้าเลือกจะเงียบ ทันใดนั้น เสาทั้งต้นแยกออกเล็กน้อยจากตรงกลาง ราวกับแยกเป็นร่อง เผยให้เห็นสิ่งบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ภายใน ซากกระดูกมนุษย์ในสภาพเปียกชื้น เปื้อนน้ำมันที่ยังไหลไม่หยุด กระดูกแขนข้างหนึ่งยื่นออกมาราวกับกำลังพยายามปีนออกมา จากอุ ตะโกน พระเจ้านี่มันนี่มัน ศพจริงๆ กลิ่นสาบแรงเฉียบพลันพุ่งเข้าใส่ ทั้งคู่ต้องเบือนหน้าหนี ความเย็นรอบศาลากลายเป็นไอหนาวที่แทบแช่กระดูก ผู้ใหญ่แสวงน้ำตาไหล แม่บัวผันแม่บัวผัน ข้าขอโทษจริงๆข้าไม่รู้พวกมันจะทำแบบนั้น ข้าแค่ไปช่วยรื้อบ้านแต่ไม่รู้ว่าเองยังอยู่ข้างใน ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เงาหญิงสาวค่อยๆ เดินเข้าไปแนบกับเสา และเริ่มหลอมรวมกับรอยแตก เสียงสะอื้นเงียบลง ไฟตะเกียงค่อยๆมอดดับอีกครั้ง ความเงียบกลับคืนมา เมื่อเช้าตรู่มาถึง ศาลายังคงเดิม แต่เสากลางศาลา ไม่มีกลิ่นน้ำมันอีกต่อไปไม่มีหยดไม่มีรอยไม่มีเสียง และไม่มีใครเห็นเงาหญิงสาวคนนั้นอีกเลย แต่ในร่องเล็กๆตรงโคนเสา มีดอกไม้ป่าขึ้นอยู่หนึ่งดอก ดอกเดียว ที่บานสวยงามท่ามกลางพื้นไม้เก่าแก่ของศาลา หลังเหตุการณ์คืนนั้น เรื่องของเสาตกน้ำมัน กลายเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ผู้คนแห่มาดูเสาไม้กลางศาลาวัด ที่เคยไหลน้ำมันไม่หยุด แต่บัดนี้กลับแห้งสนิท ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่บางคนก็ยังได้กลิ่นจางๆ ของควันไฟและเสียงสะอื้นแว่วมาเบาๆ เมื่อยืนอยู่ใกล้เสายามค่ำคืน และผู้ใหญ่แสวงก็กลายเป็นคนเงียบขรึมมากขึ้น เขาไม่พูดถึงคืนนั้นอีกเลย แต่กลับไปนั่งศาลาวัดทุกวัน หอบเอาเสื่อผ้าห่มและรูปถ่ายใบเดียวของหญิงสาวที่ชื่อแม่บัวผัน มาวางตรงหน้าเสา เหมือนเป็นการเฝ้าไถ่บาปหรืออธิษฐานอย่างเงียบงัน วันหนึ่งหลังฤดูหนาวเริ่มคลาย ความเงียบก็เข้าปกคลุมศาลาอีกครั้ง ชาวบ้านพบผู้ใหญ่แสวงนั่งพิงเสาต้นนั้น ดวงตาปิดสนิท ร่างสงบนิ่ง ราวกับหลับไปอย่างไร้ทุกข์ แต่ไม่หายใจอีกแล้ว ในมือของเขามีดอกไม้ป่าดอกหนึ่ง ดอกเดียวกับที่เคยบานตรงโคนเสา ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีเงาไม่มีเสียงอีกแล้ว มีเพียงความสงบ และกลิ่นไม้เก่าๆที่อบอุ่นเหมือนความทรงจำ ศพของผู้ใหญ่แสวงถูกฝังไว้ไม่ไกลจากศาลา ในจุดที่เขาเคยนั่งทำงานเมื่อตอนยังเป็นช่างไม้ หลวงตาในวัดบอกว่า เขาไปอย่างสมเหมือนคนที่ได้รับการให้อภัยแล้ว ศาลาวัดยังคงอยู่ เสายังคงตั้งตรงแต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าใช้ศาลานั้นอีก ศาลาเก่าถูกปล่อยให้ร้างไปตามกาลเวลา และต้นไม้เริ่มขึ้นคลุมรอบ ฮ่าฮ่า จนกลายเป็นสถานที่เงียบสงบ ราวกับถูกคืนให้ธรรมชาติ ตำนานเสาตกน้ำมันยังไม่หายไปจากหมู่บ้าน แต่กลายเป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขาน ให้ลูกหลานฟัง ไม่ใช่เพื่อความกลัว แต่เพื่อเตือนว่าอย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่เงียบที่สุด อาจเป็นสิ่งที่มีพลังที่สุด